ครับ ครูนะครับชื่อร้อยตำรวจโทนภัส วงเชียงสางนะครับเป็นครูตำรวจแดโรงพักเชียงกงนะ วันนี้จะมาสอนวิธี ให้นักเรียนรู้จักเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ คนร้าย เข้าทำร้ายผู้บริสุทธิ์นะครับ
ไปกินน้ำดีกว่าในห้องครูตรงเช
เสียงอะไร นะครับซึ่งพวกเราจะได้ยิน อยู่ประจำคนร้ายเข้าไปทำร้ายคนบริสุทธิ์ ในห้องเรียน ซึ่งเหตุการณ์ที่ล่าสุดที่เป็น ที่พวกเราจำได้คือเหตุการณ์ที่การยิงหนองบัวลำภูใช่ไหมครับ ที่ยิงเด็กนักเรียน ระดับอนุบาลเสียชีวิตเยอะ หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์อะไรการยิงที่ห้างสรรพสินค้านะครับ ดังนั้น นะครับหากเราได้อยู่ในเหตุการณ์แบบนั้น เราจะเอาตัวรอดแบบไหนนะครับครูจะมาสอนพวกเราให้รู้จักวิธีเอาตัวรอดนะครับ นะต้องดูว่าคนร้ายคนนั้น มีอาวุธร้ายแรงไหม อาวุธร้ายแรงคืออะไรครับปืนมีดนะครับ ระเบิดก็ว่าไปถ้าร้ายแรง อะไรแรกเราต้องเป็นยังไงครับถ้าเจอหนีนะครับหนีเลยครับหนีเพื่อที่จะไป ซ่อน
น้ำมากิน
ในที่กำบังที่ปลอดภัย
ไปแป๊บเดียวไปบอกไอ้เสียงไป
ที่ เข้มแข็งที่มั่นคงนะครับ
หน้าห้องครูตรงเช
ซ่อนนะฮะ ซ่อนแล้วแต่ว่าคนร้ายยังมาเจอตามมาหาพวกเราเจอ เราจะต้องทำไงครับ
ไปบอกตะวันไปบอกตะวัน
สู้นะครับหนีซ่อนสู้นะ
ไปบอกตะวันน้อย
วันนี้นะครับครูจะสมมติเหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียนของเรา มี คนวิกลจริต เมายาบ้ามาถือปืนมาไล่ยิงนักเรียนนะครับ ในโรงเรียน นะครับเราก็จะสาธิตว่าถ้าเกิดในโรงเรียนเราเราจะต้องหนีไปที่ไหนซ่อนแบบไหนและสู้แบบไหนนะครับ ต่อไปเราจะสาธิตกันเชิญนักเรียนออกข้างนอกครับ
เดินทำท่าถือไม้ไปเลยไปไอ้พวกนี้ก็วิ่งไปนะครับถือปืนนะ ใส่เป็นไหมใส่ดู
แตงโมไม่ใส่โบอ่ะ
เอาสวมเข้าไป คือเดี๋ยวอธิบายคนร้ายก่อนนะครับ เราแค่เดินเฉยๆไม่ต้องวิ่งหรอกนะแค่เดิน ให้พวกคน เข้าไปในห้องปิดประตูนะครับปิดประตูเดี๋ยวนักเรียนนะครับเดี๋ยวสาธิต พวกเราเข้าไปแล้วนะครับเข้าไปแล้ว ประตูให้เป็นประตูด้านแรกนะครับเป็นมุด เหตุการณ์นี้คนร้ายจะรู้ว่าเราเข้าในห้อง แล้วพวกเราก็ เข้าหนีเราก็สู้ตามที่คุณครู อธิบายไว้นะครับจะถ่ายภาพแบบนี้นะครับ นะครับดังนั้น ถ้าคนร้ายเข้ามาคนร้ายนี้เป็นคนมีอาวุธร้ายแรงนะครับมีปืนนะครับมีปืนดังนั้นมีปืนเราต้องทำไงครับ เราต้องหนีใช่ไหมครับเราต้องบอกว่าคนร้ายมาหนีแล้ว พูดพร้อมกันแล้วก็วิ่งเข้าไปนะครับ หาที่ซ่อนนะครับนะ ให้เข้าใจนะ ตอนนี้นะครับ
เอาสับลง สับลง
พร้อมนะครับพร้อม คนร้ายพร้อมยัง
คนร้ายหนี
หนีออกไปครับหนี นักเรียนมาถึงแล้วนะครับก็หาที่กำบัง
มันจะลื่น
ฟังนะครับ
หาที่กำบังนะครับเข้ามาในห้องแล้วนะครับคือซ่อนนะซ่อน เดี๋ยว นะครับ เงียบที่สุดเท่าที่เงียบได้ ปิดไฟ ปิดประตูลงกลอนเรียบร้อยโทรศัพท์ก็ปิด เสียง นะครับตอนนี้ฟัง คนร้ายว่าคนร้ายจะเข้ามาหาเราไหม ถ้าคนร้ายผ่านเดินผ่านไป เข้าไปเงียบเลยไปหายเนี่ย คนร้ายเดินเข้ามา ถ้ามีเสียง เราฟังเสียงคนร้าย ฟังเสียงคนร้ายนะครับว่ามันจะเข้ามาหาเราไหม นะครับ ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์นี้ มานี่ เขายิงตายได้เลยนะอ้าวเตรียมพร้อมหาอาวุธเท่าที่จะหาได้ในขณะนี้คืออะไรครับมีเก้าอี้มี ใบไม้มาใบไม้มาเร็วๆอาวุธเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อมเพราะตอนนี้คนร้ายรู้ว่าพวกเราอยู่ในห้องแล้วนะครับเราเตรียมสู้นะครับ สู้นี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วหนีซ่อนอะไรซ่อนแล้วสู้คนร้ายรู้ว่าเราอยู่ในห้องสู้นะครับตอนนี้ คนร้ายเข้ามานะครับคนร้ายเข้ามามาเข้ามาเลยเอาเข้ามาเลย
เอาที่ไหนอ่ะ
ไปใส่บัตรเนี่ย คนร้ายโอ้ย ใส่เอาเข้ามาโอเค ครับขึ้นดีโอเคพอแล้ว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 โอเคโอเคครับ ยกขึ้น
ฮัลโหล
แล้วต้องมามีปืนสมมติร้ายแรงนะปืนนะมันยิงเราตายหมดเลย อันนี้ก็คือสอนให้พวกเราเอาตัวรอดจากเหตุ ทำร้ายผู้บริสุทธิ์เหมือนกันหากเราไปในห้างสรรพสินค้า นะครับเราต้องรู้ว่าห้างสรรพสินค้านั้นมีทางเข้าทางออกที่ไหนบ้าง นะครับหากมีคนร้ายเข้าไปในห้างสรรพสินค้ากราดยิงอยู่ในห้างสรรพสินค้าเราก็หนีเหมือนกันหนีทางหนีรู้ไหม ทางไหนมีถ้าสมมติห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีมีทางออกกี่ทางเข้ากี่ทาง รู้ไหมมึงเลยเคยไปไหม เคยไปไหมครับ ไม่เคยเหรอ เคยอยู่ใช่ไหมมีกี่ทางเข้าออกกี่ทาง
หืม
มันเราต้องดูให้เรียบร้อยนะครับเราต้องดูถ้าไปเที่ยวที่ไหนเราต้องสังเกตให้ดีว่ามีทางเข้าทางออกกี่ทางมันจะบิ๊กซีมีทางออกทางเข้า3ทางใช่ไหม แล้วโลตัสอ่ะโลตัสมีกี่ทาง2ทาง ดังนั้น หากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในขณะนั้นในสถานที่นั้นเราต้องหนีออกไปทางไหนทางหนึ่งที่มันใกล้เราต้องดูไปเที่ยวไม่ใช่ว่าไปเที่ยวเฉยๆนะครับเราต้องไปสังเกตว่ามันมีทางออกทางเข้าที่ไหนบ้าง หากเหตุการณ์เกิดขึ้นเราจะได้เอาตัวรอดนั้นได้ คือประมาณนี้นะครับสอนว่าเรารู้จักว่า หนีซ่อนสู้ นี่คือวิชาหนีซ่อนสู้นะครับ สำหรับชั่วโมงนี้น่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนให้พวกเรารู้จักเอาโอกาส สัปดาห์หน้าก็มาเรียนกันแดวิชาแดต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ